โอกาสที่ดาวเคราะห์น้อยจะพุ่งชนโลก นั้นก็มีโอกาสสูงมาก ดาวเคราะห์ดวงนี้ก็คือ City Killer Asteroid ซึ่งจะเป็นดาวเคราะห์น้อยที่พุ่งเข้ามาใกล้โลกมากที่สุดในรอบ 10 ปี คืออยู่ห่างเพียง 168,000 กิโลเมตรเท่านั้น ในคืนวันอาทิตย์ที่ 26 มีนาคม 2023 เวลาตี 2:52 นาที ดาวเคราะห์ดวงนี้มีขนาดใหญ่เท่าพีระมิดเมืองกีซ่า และถ้าพุ่งชนโลก จะมีขนาดเท่ากับระเบิด TNT ถึง 15 กิโลตัน หรือระเบิดอะตอมิกที่ทิ้งที่ฮิโรชิมาประเทศญี่ปุ่นในปี 1945 ถึง 15 เท่าเลยทีเดียว ซึ่งสร้างความเสียหายให้กับโลกเป็นอย่างมาก เมืองหลายเมืองก็จะถูกทำลายไป